สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูก
พบกับโกหนุ่มด้วยครับ
กับโกนุ่มเข้าครัวกันแล้ววันนี้ เจ้านี้จะทำเมนูง่ายๆนะไข่ลูกเขย
เยอะ
พอดีอยากจะกินอยู่นะใช้ไข่เป็ดนะคะวันนี้ เพราะว่าจี้เพ็กเอ่อต้มแล้วเนี่ยไข่เป็ดนี่วิธีต้มต้มแล้วก็คนอยู่ตลอดคน ใส่ลงไปในน้ำแต่น้ำเย็นใส่ไข่เป็ดลงไปพอเริ่มอุ่นๆๆก็คนคนอยู่นั่นเนี่ยคนเพื่อต้องการให้ไข่แดง มันอยู่ตรงกลาง คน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  พอเสร็จแล้วก็นี้พอเริ่มน้ำเริ่มเดือดปุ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 ดปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สมาตั้งไว้สักห้านาที ทีนี้ก็นำมาแกะมันจะไม่แข็งเกินไปนะไข่แบบนั่นๆอยู่ ทีนี้ก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็เครื่องปรุงมันจะทำน้ำราดอะแล้วหอมเจียว น้ำมะขามเปียก พริกแห้งเดี๋ยวทอด แล้วก็ไอ้นี่มัน ซีอิ๊วดำ กับซอสปรุงรสแล้วก็ แป้งข้าวโพดหน่อยนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวต้องตามไปที่ครัวร้อนเดี๋ยวไปทอดไข่ก่อน ไปทอดไข่แล้วก็ทอดพริกอามาเลย อามาหนุ่ม
ครับ
ในน้ำมันนะโรยเกลือนิดนึง ทำกลัวมันจะระเบิด ไข่เป็ดด้วยนะเวลาทำอะไรมันก็สวยนะ ดูแล้ว แกะก็ง่ายกว่าไข่ไก่ไข่ไก่เวลาต้มนะแกะแล้วมันจะมันจะมันจะหลุด มันจะไม่ร่อนเหมือนไข่เป็ดไข่เป็ดดีกว่า
แต่ถ้าไข่เจียวอ่ะไข่ไก่ยังไงก็อร่อยกว่ารู้ว่ามันหอม
ทอดทอดไฟปานกลางนะคะไฟอย่าให้แรง ไฟแรงไม่ได้ไข่มันจะระเบิดปึ้งปึ้งปึ้ง
ไข่มันจะเบี้ยวบิดบิด
ต้องทอดไฟไข่ปานไฟปานกลางก่อน ไม่ต้องร้อนมากให้เบาๆหน่อย อ่าสวยวิ่งเลยทอด พริกนี่มันไวมาก
ลงปุ๊บรีบขึ้นเลยนะ
พริกนี่ไวมากเลย
ลงปุ๊บดำเลยนะ
ดำเลย อืม น้ำตาลมะพร้าว วันนี้ก็จะใส่น้ำเอมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกหนึ่ง สอง สาม เอาสักสี่ก่อนนะอย่าใส่เยอะ ก็เราใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงนะคะ เอาสีสันนะ อืมออกมาแล้ว ใส่ ซอส ปรุงรส สักหนึ่งช้อนก่อน ใส่เปรี้ยวจักหน่อยใส่ได้สามรสนะคะน้ำจิ้มน้ำ น้ำที่เราราดไอ้ ไข่ลูกเขยเนี่ยให้ได้สามรสเปรี้ยวหวาน เค็มนิดหน่อยแต่ได้ให้ได้สามรส มันจะอร่อย ชิมให้ได้สามรส ผ่าน จับเอาผ่านนี้เลยง่ายๆ สวย ซอสปรุงรส ประมาณสองช้อน อืม หวานได้แล้ว หวาน เปรี้ยว ขาดเปรี้ยวตรงนี้ เราทำไปเราต้องค่อยๆเติมนะคะ ใส่พรวดพลาดไม่ได้ ได้แล้ว แต่ตอนนี้เราต้องใส่แป้งข้าวโพดหน่อยนึง แป้งข้าวโพดประมาณช้อน ช้อนนิดๆ แป้งข้าวโพดมาละลายน้ำค่ะ ใช้แป้งมันก็ได้แต่แป้งมันมันจะเหนียวมากไปนะ ใช้แป้งข้าวโพดดีกว่า แป้งมันมันจะเหนียวแล้วมันจะทำให้ แข็งเวลามันเย็นแล้วมันจะเป็นก้อน ใช้แป้งข้าวโพดนิดๆหน่อยๆ
ดูดูน้ำความเหนียวนะ จี้เพ็กยกให้ดู อืม
ให้มันเหนียวหนึบเลย แล้วก็ปิดแก๊สนะ ทีนี้แหละ เราราดเลย ถ้าเราใช้เข้มกว่านี้ก็ได้นะ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยเดี๋ยวของจี้เพ็กว่าเอาสีอย่างนี้ดีกว่า ซีอิ๊วดำใส่ไปนิดนึงแล้ว เราไม่ให้เข้มมาก เข้มมากมันดำมาปิดไข่หมด ดูแล้วมันจะไม่สวย
นี่เหมือนเป็นซอสราดเลยนะ
อืม อืม ขั้นต่อไปก็หอมเจียว นี่หอมเจียวนะคะ หอมเจียว หอมเจียวนี่ต้องโรยบนนะคะ ใส่น้ำก่อน ถ้าใส่หอมเจียวลงไปเอาน้ำราดหอมเจียวจมหมด มันจะไม่สวย วิธีแต่งหน้ามันอะ
หอมเหี่ยว
เออหอมมันจมไปหมด มันจะไม่สวย ดูไม่ดี เวลาจัดจัดจานมันดูไม่สวย อ่า มาทีนี้ต้นหอมนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่หอม หอมสด ไม่ต้องเยอะนิดหน่อย หอมเจียว หอมเจียวได้แต่เราชอบนะ ชอบก็ใส่มากๆก็ได้ แล้วแต่ความต้องการของของเราที่เรา จะกินนะ ต่อไปนี้เอาใช้พริก พริกครับแต่งหน้าไป นิดๆหน่อยๆ กินเวลากินให้กินให้ถูกพริกทอดเนี่ยมันจะอร่อยนะ อืม เสร็จสับ มันยังไม่ค่อยถึงหอมมาหอมนิดๆก็ได้
ไป
อืมมันไม่ค่อยเขียว อืม นี่อันนี้ไม่สวยอย่าเอานี่ มาอันที่สวยๆหน่อยอืมอ่า นะมาตามมาดู ตามมาชิม เสร็จแล้วนะคะ ไอ้ไข่ลูกเขย วันนี้ดูหน้าตาดีสวยมากเลยใช้ไข่เป็ดมาทำนะคะ สีสันมันสวยมากเลยตรงนี้จี้เพ็กจะทำการชิมแล้ว เสร็จแล้ว อืม ทำการชิม อืมอร่อยมากเลย สามรส เปรี้ยวนิดนิดหวานนิดเปรี้ยวหน่อยเค็ม ให้น้อยที่สุดนะเค็มอย่าให้มากเกินไปให้ได้สามรสอ่ะ นี่ต้องกินน้ำพริกทอดหน่อยเนี่ยจะอร่อย กินดีกินดี เยี่ยม กินดีมาก ทำไม่ยากนะ
ถ้าเรามีกุ้งอ่ะเราทอดกุ้งแล้วก็อันนี้ราดเป็นกุ้งซอสมะขามเปียกได้ไหมเหมือนกันไหม
ได้ได้ได้คล้ายกัน
รสชาติเดียวกันไหม
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวรสชาติเดียวกันกุ้งมะขามเปียก เคี่ยวอย่างนี้ เปรี้ยวหวานเค็มสามรส แล้วก็มาใส่หอมเจียวอย่างนี้เหมือนกันเลยเอามาถึงกุ้งรวนให้สุก กุ้งแกะแล้วก็มาถึงลงไปพอเอาใส่น้ำมันเจียวกระเทียมเนี่ยในกระทะแล้วกุ้งไปผัดจิ้วจิ้วแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วเอานี้ลงไปราดราดราดคุกคุก
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเป็นกุ้ง มะขามเปียกใช้ได้ มันสูตรเดียวกัน อันนี้ไม่ยากนะวันนี้จี้เพ็กกันนะต้มไข่ก่อนกลัวจะกลัวจะช้าไงไข่เป็ดเนี่ย เอามาถึงหน้าล้างให้สะอาดก่อนแล้วเอาใส่ในหม้อเขาเอาน้ำเย็นใส่ลงไปเลยใส่แล้วนี่เราตั้งไฟตั้งไฟแล้วก็เราก็ใช้ไม้พายคนอยู่เรื่อยคนคนคน ต้องการให้ไข่แดงมันเข้าไปอยู่ตรงกลางเนี่ยไข่แดงนะ ไข่แดงมันเข้าไปอยู่ในตรงกลางหมดเนี่ย
ถ้าเราไม่คนมันไปอยู่ตรงไหนอะ
ไข่แดงมันเที่ยวอยู่หัวบ้างหัวบนหัวล่างมันเที่ยวบิดไปนู่นมันมาถึงที่เราคนความที่เราคนไข่แดงมันจะเข้าอยู่ตรงกลางหมดเนี่ยเห็นไหม วันนี้ หนุ่มเห็นไหมไข่แดงมันจะเท่าเสมอหมดเลย
อืมดูสวยขึ้นนะ
เนี่ย อืมไข่แดงเห็นไหมมันเสมอหมดมันอยู่ตรงกลางมันเสมอหมดมันเท่านะไม่ยากนะคะเด็กๆเห็นแล้วอย่าลืมนะทำตามได้เลยสูตรนี้ง่ายๆ ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ได้ทั้งนั้นนะมาเรามาจะทำไข่ลูกเขยเนี่ยแล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบไข่เมื่อเราชอบไข่อะไรก็เอาไข่นั้นมาทำได้ บางคนก็ไอ้ไข่นกกระทาเล็กๆไอ้นั่นก็ได้ เอามาที่เขาแกะเรียบร้อยแล้วมาทอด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 ใส่จานแล้วก็ทำเนี่ยใส่น้ำราดเนี่ยมันก็กินได้เหมือนกันตำรวจไม่จับไข่นกกระทาก็ได้
ไข่ดาวก็ได้
ไข่ดาวก็ได้ไข่ดาวทำน้ำนี่ราดก็ได้แล้วแต่เราชอบนะ ง่ายๆบางทีเราทอดเป็นไข่ดาวไข่ไข่ไก่ไข่ดาวก่อนแล้วทำน้ำนี่ทำซอสราดลงไปเออไข่ดาวลูกเขยดาวลูกเขยนะเรียกดาวลูกเขยนี่ต้มต้มลูกเขย ไข่ต้มลูกเขย เสร็จแล้วนะคะไม่ยากนะคะใครชอบก็ต้องช่วยกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย